สนับสนุนโดย mini joystick สินค้าดีดีราคาถูกถูกต้องเพจร้านช็อปขายดี ตอนนี้มีโปรโมชั่นกดไลค์กดแชร์เพจลุ้นรับ mini joystick ฟรี ผมฝากลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยนะฮะ อย่าลืมไปร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีชาว RoV ทุกๆคนเลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Channel Review ริวเกมเมอร์กับผมริวครับ วันนี้เราอยู่กันที่เซิร์ฟไต้หวัน แล้วก็จะพามาชม skin ใหม่ล่าสุดของเจ้าตัว Nakroth ครับ คือเดิมแล้วนะฮะบัตเตอร์ไฟเนี่ยมี skin ค่อนข้างเยอะนะฮะ Nakroth เลยบอกว่าเฮ้ยฉันก็อยากจะมีเหมือนกันนะฮะก็ออกมาเป็น skin ใหม่ล่าสุด คือ skin ที่ 2 นั่นเอง แล้วก็มีความแปลกและแหวกแนว คือชนิดที่ว่าทุกคนต้องร้องว้าว เฮ้ยมันว้าวยังไงอ่ะคือ ในความรู้สึกผมเนี่ยฮะมันแสบตาฮะโอ้แสบตายังไงครับเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะฮะกับ skin ใหม่ล่าสุดของเจ้าตัว Nakroth ครับ โอ้โห บอกเลยนะครับว่าแสบตาจริงๆครับผมทั้งชุดเนี่ยผมคือเป็นสีเขียวนะสะท้อนแสงรวมไปถึงแมสหรือว่าหน้ากากที่ใส่อยู่ก็เป็นหน้ากากสีม่วง ซึ่งความตัดของสีเป็นอะไรที่โดดเด่นมากๆเลยนะสำหรับ skin ใหม่ล่าสุดของ Nakroth คือคนไหนชอบนี่ก็จัดได้เลยแล้วกันนะฮะผมแต่ที่เซิร์ฟไต้หวันไม่ได้ขายเป็นคูปองนะครับน่าจะสุ่มลอตเตอรี่อะไรประมาณนั้นนะฮะก็รอดูแล้วก็ติดตามกันต่อไปถ้าเข้าเซิร์ฟไทยน่าจะขายในรูปแบบอะไรก็นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะครับผมโอเค ยังไงคนไหนที่ชอบนะครับผมตัวนี้ก็รอจัดได้เลยนะครับผมยังไงก็ขอบคุณมากสำหรับการติดตามคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง jingle bell ให้รีวิวริวเกมเมอร์กันด้วยละกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะฮะเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ